โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้มารีวิวเจ้าตัวนะครับ WE จี สามสี่ G-Force นะครับผมตัวนี้เป็นสไลด์สไลด์อ่าสไลด์ดำ frame ดำท่อนอกสีเงินนะครับผมตัวนี้มือหนึ่งมันประมาณ สี่พันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมนึกก่อน รู้สึกจะ สี่พันสามร้อยป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ สี่พัน ไม่เกิน สี่พันสามร้อยอ่ะในความรู้สึกผมไม่เกินนะครับ ถ้าที่ผมจำได้ไม่ใช่ความรู้สึกขออภัยนะครับไม่เกิน สี่พันสามร้อย นะ เพราะว่าราคามันคาบกันระหว่างบางร้านก็ สี่พัน บางร้านก็ประมาณ สี่พันเอาง่ายๆคือไม่เกิน สี่พันห้าร้อย นะครับ เพราะบางร้านก็มี สี่พันห้าร้อย นะเท่าที่ผมเช็คราคา นะครับ แล้วแต่ร้านนะนะฮะแล้วตัวนี้ก็เหมือนจะของหมดไปด้วยเหมือนตระกูล G-Force Series เหมือนจะไม่มีของเข้ามาขายแล้วมั้งนะครับ เท่าที่ผมดูนะ หลายๆร้านก็ไม่มีของแล้วอะเหมือนตัว G-Force Series เริ่มแบบ คนน่าจะไม่เป็นที่นิยมแล้ว เพราะว่าตัว G-Force Series เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าจะเข้ามานานแล้วและผลิตขายนานมากนะครับ แล้วเหมือนตอนนี้มีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะเนาะ G-Force Series เลยอาจจะแทบจะหายจากวงตระกูลนะครับ ของ บี บี กันนะ ไม่ค่อยคือช่วงหลังๆไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับผมโอเคมา มาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้เปิดราคาก่อนนะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาท พร้อมเล่น สามพันห้าร้อย บาท ฟรีค่าส่ง ยังไม่อัพแบริ่งนะครับนะ อ่ะเปิดกล่องกันนะครับประกอบมีตัวปืน magazine นะครับ ตัวเสริมหลังนะ นะครับ ตัวเสริมหลังนะครับผมเดี๋ยวใช้ยังไงมาดูนะ ปืนออกมาก่อนนะอุ้ยยอ กระแทกอะไรวะ ของก็จะกล่องก่อนนะครับ เรียบร้อย อ่ะ นะมาดูตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนรุ่นนี้เอ้ยตัวนี้ไม่ใช่รุ่นนี้ขออภัยตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับผมสภาพถือว่าค่อนข้างดีมีรอยตรงท่อนอกนิดนึงนะครับด้วยความที่เป็น ดับเบิลยู อี G Series คือตระกูล G Series เนี่ยเป็นตระกูลที่เป็นงาน custom มาตั้งแต่ ดับเบิลยู อี นะครับหรือเราเรียกกันง่ายๆก็ ดับเบิลยู อี Tech นั่นเองนะก็คือทุกวันนี้ ดับเบิลยู อี Tech มันมันกลายเป็นบริษัทของอ่าที่ผลิต ตัว เอ ดับเบิลยู นะครับถ้าใครดูตามข้อมูลแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าผู้ผลิตคือ ดับเบิลยู อี Tech นะครับผมคือ ดับเบิลยู อี มีบริษัทลูกก็คือ ดับเบิลยู อี Tech เอ ดับเบิลยู น่าจะเป็นตัวรุ่นที่ผลิตออกมานะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะเพราะตอนนี้ผมลองหาข้อมูลแบบคร่าวๆแล้ว ของบริษัท ดับเบิลยู อี Tech นะครับผมก็คือเป็นตัว custom มาตั้งแต่โรงงานนั่นเองนะครับผมสไลด์เป็นแบบซ่อร่องกันลื่นค่อนข้างสวยนะฮะแบบข้างบนก็เป็นกันลื่นแบบเหมือนเกล็ดมังกรนะคล้ายๆเกล็ดมังกรศูนย์หลังเป็น fiber optic ศูนย์หน้าเป็น fiber optic ครับหน้าเขียวหลังแดงนะครับ ตัวปิดท้ายเป็นหัวกะโหลกแบบนี้นะครับผมและมีบ่อแม็กแต่งมาให้เลยนะครับสภาพดีมากนะตัวนี้ขาด up bearing อย่างเดียวไกเป็นไกแต่งมาตั้งแต่โรงงาน frame ล่างเป็น frame แต่งนะครับผมตรงนี้ติดไฟฉายเลเซอร์ได้ตรงนี้เป็น safe นะครับนะ ก็ลืมๆไปเถอะครับแต่ถ้าแต่แต่ก็ลืมไม่ได้นะถ้าคนใด ซื้อมือหนึ่งหรือมือสองไปค่าย ดับเบิลยู อี Bell Army เนี่ยสามค่ายเนี้ยก๊อกเนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้ นะครับ ก็ ถ้าได้ไกแข็งนะครับอย่าลืมนะปลดมันขึ้นมาก่อนนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่มือหนึ่งถ้ามือสองจากร้านผมเนี่ยผมจะปลดไปเลยนะครับผมจะปลดออกไปเลยเพราะว่าท่านจะได้ไม่ต้องมาแบบเอ้ยปืนพังหรือเปล่าไม่ปืนไม่ได้พังครับท่านลืมปลดเซฟนะครับนะ <laughs> นะครับอ่ะตัวนี้เป็นคันแขวนสไลด์แบบเพชรนะครับเพชรคือแบบเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะนะจะเรียกแบบเพชรสามเหลี่ยมอ่าคันแขวนสไลด์เพชรนะครับผม อ่าสองสองข้างสวยงามมากนะครับ ดับเบิลยู อี ไอ้ Made in Taiwan Tactical นะครับนะฮะเป็น ดับเบิลยู อี Tech นะฮะ อ่าดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้สวยนะ คือ ดับเบิลยู อี Tech อ่ะน่าจะหลุดจากวงจรไปแล้วผมไม่ได้เห็นมานานแล้วนะ เห็นน้อยมากนะครับมือหนึ่งก็เหมือนจะไม่นำเข้ามาแล้วด้วย นะครับ ล้างกันก่อนเลยนะครับ สารหล่อลื่นนะล้างสำคัญมากนะครับ ปืนใหม่ใครบอกว่า อะไรนะปืนซื้อเก็บเนี่ยอันตรายมากๆนะครับทำไมผมถึงบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งอุปกรณ์เนี่ยมันไม่เคยโดนน้ำมันเลยอาจจะเสียหายได้นะครับก่อนที่ท่านจะมายิงใครมีบีบีกันที่ซื้อเก็บไว้นานๆเนี่ย รบกวนนะ ก่อนที่จะยิงนะครับหาซิลิโคนฉีดก่อนแล้วค่อยยิงนะครับเพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวมันพัง การที่มันไม่มีสารหล่อลื่นเลยแล้วท่านไปดื้อยิงมันเลยเนี่ยโอกาสที่อุปกรณ์ภายในมันจะเหมือนแบบเสียดสีกันรุนแรงเนี่ยค่อนข้างจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับอันนี้ข้างในท่านดู มีรอยแค่นิดเดียวนะครับที่เหลือก็ใหม่คลิปนะ ใหม่อยู่นะมีรอยนิดหน่อยๆตามสไลด์ด้านข้างนะครับไอ้ตามเฟรมด้านข้างนิดหน่อยนะครับแต่ถือว่าสภาพใหม่นะครับ ไม่รู้ในอนาคตจะกลายเป็นของหายากไหมนะ ดับเบิลยู อี Tech นะเพราะผมเองก็ไม่ได้เห็นในตลาดมันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว นะครับไม่แน่อาจจะกลายอยู่ดีกลายเป็นของแรไปเลยก็ได้นะ นะครับ อ่ะ เราก็ฉีดซิลิโคนไล่เก็บสไลด์สิ่งสกปรกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก๊อกนะเวลาใครจะซื้อที่ไหนอะไรไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับมือหนึ่งผมไม่ติดนะมือหนึ่งไม่ติดเพราะว่าทำไมครับ ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับลืมบอกเออวันนี้ก็ถ่ายก๊อกไปเหมือนกันนี่หว่าแต่ไม่รู้อันไหนลงก่อนนะก็คือให้ดูตรงหลังโครงสูบนะครับถ้ามีรอยปริหรือรอยแตกนะครับ คุยกับเจ้าของปืนดีๆนะ บอกเลยว่าเปลี่ยนในชุดเนี่ยประมาณ ห้าหกร้อย บาทนะครับชุดโครงสูบเนี่ยโครงอย่างเดียวนะไม่รวมลูกสูบนะเบิกใหม่นะโครงอย่างเดียวเนี่ยแพงนะครับก็เวลาจะซื้อต่อจากใครถ้าเป็นตระกูลกล็อกเนี่ย ให้ดูตรงนี้ไว้เลยหรือถ้าท่านใดเล่น เอ็ม โอ เอส นะครับทำใจไว้อย่างหนึ่งเลยว่าถ้ามันแตกขึ้นมานะ บันเทิงไม่มีอะไร ของ ดับเบิลยู อี กับ อี แอนด์ ซี ตัวเจนใหม่ผมบอกเลยว่าใครยิงแตกบันเทิงมากไม่มีอะไรนะครับเล่นระวังระวังนะ นะฮะ จริงๆก็ระวังไม่ได้หรอกว่า hammer มันฟาดนะครับเราเข้าใจได้แต่พอเอาจริงๆก็ นั่นแหละนะครับ มันก็มันก็ตามสภาพอะถ้าเราเล่นแล้วเราดูแลมันหน่อยมันก็พังยากอยู่นะแต่ถ้าเราเล่นไม่ระวังก็อันตรายอยู่นะครับ อ่าเช็ดนิดนึงนะ อ่านี่เรียบร้อยนะครับ เราก็ลงสารหล่อลื่นลงไปนะครับ จะเช็ดก็ได้ไม่เช็ดก็ได้นะครับผมแล้วแต่แล้วแต่นะถ้าท่านได้กลัวเยิ้มเกินไปหลังจากที่ฉีดไปแล้วก็เช็ดออกได้นะครับเราค่อย มาลงสารหล่อลื่นทีหลังนะครับผม ผมจะทาเยอะนิดนึงนะเพราะว่าผมกลัวมันจะ ระเหยนะครับแต่จริงๆก็ระเหยช้าอยู่แล้วผมก็ระแวงไว้ก่อนนะเพราะด้วยความเคยชินนะ อ่าส่วนท่อนอกนะครับถ้ามันเลอะจริงๆเราก็เช็ดก็พอ นะครับเช็ดให้มันเกลี้ยงแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปนะครับไม่ต้องทาน้ำมันอะไรมันนะเพราะว่ามันก็ลื่นอยู่แล้วแหละแค่ตรงที่ทาตรงสไลด์นี่ก็ลื่นปื๊ดอยู่แล้ว นะครับ อ่าเดี๋ยวติดนะฮะ ขอนิดหนึ่งนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยนะครับต่อไป guide rod นะครับ ก่อนจะใส่ guide rod นะครับเวลาถอดนะก๊อกส่วนใหญ่จะมีแบบนี้ถ้าแทบจะทุกค่ายนะก็คือตัว ตัวซับเขาเรียกว่าตัวตัวใส่ซับแรงเจ้าตัวนี้ก็คือตัวกัน guide rod นะครับ กัน guide rod หลุดนะฮะก็คือไว้ซับแรงสปริงนั่นเองนะครับก็เวลาจะถอดล้างหรือทำอะไรถอดออกด้วยนะเพราะว่าบางทีเราคว่ำไปคว่ำมาบางตัวก็แน่นบางตัวก็ไม่แน่นมันหลุดหายนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็ตัวนี้รู้สึกเบิกใหม่มือหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยผมจำไม่ได้ละเนี่ยแพงแพงอยู่แพงอยู่นะครับร้อยกว่าบาทนะนะฮะ save ตัง save ตังนะครับ อ่านี่ เราก็ทาไปนิดหน่อย มือลูบนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป นะครับผม ปึ๊บ ปั๊บเออหมดแน่นเดี๋ยวจะใช้วิธีนี้นะครับนิ้วเกี่ยวนะครับแล้วก็แหย่ไปแล้วก็ดันให้มันล็อกนะครับต่อไปก็ใส่สไลด์นะครับถ้าเราไอ้นี้ไม่ได้ทา ครับลืมนะขออภัยทาไปเลย นะครับ ทาไปทาไป ปึ๊บ อยู่ดีก็ทำเพลง Merry Christmas เฉยอะไรของผมวะเนี่ย วันนี้เป็นไรวะเนี่ย มันสติสตางค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อ่ะใส่สไลด์นะครับกลับเข้าไปนะฮะ ปึ๊บอ่ะอันนี้แสดงว่าเราใส่ผิดนะครับนะอ่าอันนี้จงใจใส่ให้ดูเลยเพราะมีโอกาสจังหวะที่เราพลาดแบบนี้แล้วทำยังไงนะครับเพราะผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านเป็น หลายๆท่านเป็นนะครับก็ให้ทำการกดคันคันล็อกไว้อ่ะมันก็จะดีดออกเนื่องจากมันยังไม่เข้าล็อกนะครับไอสิ่งที่เข้าล็อกก็คือ ตัวนี้นั่นเองที่มันเข้าแล้วไปติดและตัว guide rod เนี่ยมันยังไม่เข้าล็อกเราก็กดมันลงไปนิดนึงหรือว่าตอนใส่นะครับกดไปแบบนี้มือประคองไว้นะครับแล้วก็ดันเข้าไป นะครับเพื่อกันมันดิ้นหลุดนะ ปึ๊บนี่แค่นี้เองนะครับถ้าเกิดเราเผลอดันล็อกแล้วมันยื่นออกมาเราก็ เอาสองนิ้วเนี่ยเรากดเกี่ยวไปแบบนี้แล้วก็กดท้ายลงเพราะว่าบางทีอาจจะไม่เด้งหลุดมันจะติดแน่นเกินแล้วก็ค่อยๆเคาะหาผ้ารองนะครับอย่าไปเคาะกับโต๊ะนะหาผ้ารองนะครับรองอย่างเงี้ยแล้วค่อยเคาะออกนะครับแต่ของผมมันเป็นไอ้นี่หญ้าเทียมมันนุ่มอยู่แล้วนะครับนะ อ่าลั่นไกนะครับแล้วก็ reset ไกด้วยนะครับ เท่านี้เลยนะสวยงามนะฮะ เออแล้วก็ท่านใดนะครับ จะซื้อบีบีกันกับผมแล้วแบบกลัวว่าแบบ เอ๊ะ เราจะถึงบ้านไม่เราจะกลับบ้านปีใหม่ ช่วงนี้อ่ะบางที่ก็หยุดงานยาวนะครับ ก็จะเหมือนแบบ เอ๊ะซื้อไปแล้วจะส่งยังไงดี จะส่งกหลังปีใหม่ไหมก็ยังไม่กล้าซื้อเพราะยังไม่กลับบ้าน ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีบริการนะ ซื้อซื้อก่อนส่งทีหลังนะครับ ผมเก็บไว้ให้ เพราะมีอยู่ประมาณสองคนแล้วครับสองเจ้าแล้วลูกค้าบอกว่า ผมอยากได้อะพี่ แต่ผมไม่ได้อยู่ ที่ที่ผมอยู่คือเหมือนเขากลับบ้านนะครับ ช่วงปีใหม่เนี่ยครับผมจะกลับทีหลังปีใหม่อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้นะฮะก็โอนเงินจ่ายเรียบร้อยครับ ก็คือเดี๋ยว จะให้ส่งเมื่อไหร่แจ้งผมมาครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่ผมส่งให้นะฮะมีบริการซื้อก่อนส่งทีหลังนะครับผม <laughs> เผื่อท่านใดไปกังวลว่าเอ๊ะซื้อไปแล้วแล้วจะส่งไปไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมจัดการให้นะฮะเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เลยนะครับผมว่าอะไรของใครนะครับ ชื่ออะไรแล้วก็ผมก็จะ ทำการเก็บไว้ให้นะครับ ผมเก็บให้อย่างดีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะนะเก็บให้อย่างดีแน่นอนนะครับ ดูแลปืนลูกค้าเหมือนปืนตัวเองฮะผมอะนะครับ <laughs> เก็บให้อย่างดีนะฮะเก็บให้อย่างดี โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่ะลืมพูดถึงตัวเสริมหลังนะครับ มันจะมีสลักตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นหมุดสีทองนะครับ เราก็ตอกหมุดเงินออก แล้วเราเอาไอ้ตัวเนี้ยใส่เขาเรียกตัวเสริมหลัง แล้วเราก็ เอาหมุดเดิมออกก่อนแล้วเอาสลักเนี้ยใส่แทน เพราะสลักนี้มันยาวกว่านะครับ มันก็จะไปค้ำสองจุดนี้พอดีเวลาเราจับนะครับเขาเรียกว่ากันบาดนะไม่รู้ไม่รู้เรียกถูกไหมนะเขาเรียกว่ากันบาดมือ แล้วก็ไม่เหมือนพักนิ้วได้นะครับ ผมเนี่ย พักนิ้วได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเวลาเรากริปปืนก็จะพักนิ้วได้แบบนี้ นะครับ ก็จะถนัดขึ้นนะแล้วแต่คนนะแต่ผมว่าไม่ถนัดผมกริปแบบนี้ ถนัดกว่านะครับผมกริปแบบนี้ถนัดกว่านะแล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้เขามีมาให้เลย นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ส่งการทดสอบยิงกันดี โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว ดับเบิลยู อี Glock สามสิบสี่ G นะครับนะ มาทดสอบยิงกันได้เลยนะครับก๊าซเหมือนเดิมครับ สิบสอง เค จี นะครับ อากาศวันนี้ ยี่สิบ กว่าองศาปืนวางข้างนอก ก็เย็นกว่าปกตินะครับผมนะอ่ะ ก็ช่วงนี้นะครับ ดูแลสุขภาพกันสักนิดนะครับผมอากาศบ้านใครเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะเหมือนบ้านผมนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวกลางวันร้อนนะกลางคืนหนาวไม่รู้จะเอาอากาศอะไรแล้วนะดีไม่ป่วยนะจริงๆไม่ใช่ดีไม่ป่วยป่วยไปแล้ว <laughs> นะครับ อ่ะแก๊สที่อ่าแก๊สที่ผมใช้ สิบสอง เค จี ลูกวัดความแรง ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็ลูกทดสอบความแม่นยำเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับผม อ่ะใส่ลูกนะครับ เฮ้ยใส่ไปซะเยอะเลยลืมเพลินเพลิน นะขออภัยนะจะใส่สี่แล้วก็กดปึ๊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 ดไปเลย อะไรของผมครับนี้ ไม่เป็นไรเอาออกอีกสักหน่อยนะครับ เอาทีนี้เยอะเกินอีกโอ้ยชีวิตผม หนังชีวิตนะครับ ครบยังโอเคสี่นัดนะครับเรียบร้อยนะต่อไปก็ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับไว้ test ความแม่นยำนะครับไหนๆก็ดึงแล้วก็ใช้มือดึงไปเลยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม test ทดสอบความแม่นทดสอบความแรงใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ ที่เป็นมาตรฐานแต่ละสนามที่เขาใช้วัดความแรงกันนะครับ test ความแม่นยำใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า เพราะผมชอบลูก ศูนย์จุดสองห้า ตรงที่ว่า มันกระแทกเป้าเสียงดังดีนะครับ <laughs> แล้วก็ช่วยเพิ่มความแม่นยำให้กับปืนด้วยนะนะครับอ่ะนะครับ มาดูความแรงนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ สามสี่หก สามสี่ห้า สามสี่เก้า สามเจ็ดสองอู้มีกระโดดเป็นนัดสุดท้าย นะครับสามร้อยเจ็ดสิบนัดสุดท้ายก็กลางๆประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับก็ถือว่าเป็นความแรงที่ค่อนข้างมาตรฐานสำหรับพวกปืนอ่า จี สามสี่ นะครับแต่ถ้าอากาศเย็นๆอ่ะไม่ใช่ถ้าอากาศร้อนๆความแรงอาจจะถึงสามร้อยหกสิบก็เป็นได้นะครับนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าแรงดัน สภาพอากาศนะครับมีผลต่อความแรงของปืนเย็นไปแรงดันตก ร้อนไปแรงดันเพิ่มแต่ก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกันนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับผม มาดูกัน ได้สิบห้าเมตร อ่าเหมือนกันนะ ดับเบิลยู อี นะผมเดี๋ยวตอน ระยะสิบเมตรค่อยค่อยกิฟต่ำนะครับ เป่าล้มไปแล้วนะ มา ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับแต่ต้องกิฟแน่นๆนิดนึงนะ ดับเบิลยู อี เขา recoil ค่อนข้างเยอะนะครับผมต่อไปดูระยะสิบเมตรนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับ มาดูกันนะ อ่ารอบนี้นะครับผมจะ grip ต่ำแล้วนะครับ grip ไม่ให้มือผมไปเบียดตัวคันแขวนสไลด์นะ แต่ก็ไม่ถนัดอยู่ดีนะนะครับ มาลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผม โอเคไหมยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ผม grip ต่ำให้แล้วนะแต่ก็ไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ถนัด นะครับแต่ก็ได้อยู่นะขนาด grip ไม่ถนัดปืนมันยังแม่นเลยนะครับนะโอเคด้านต่อไปครับเล่นเสร็จแล้วนะครับผมมาแม็กออกก่อนนะแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวไม่ต้องเอาออกนะครับผมแต่อย่าจนเต็มนะเดี๋ยวแม็กมันเบรื่อมนะครับผม ปึ๊บอ่าอันดับต่อไปนะครับผมดึงสไลด์ถอยหลังนะครับให้ดึงปึ๊บจับดึงปล่อยลั่นไก reset ไกด้วยนะครับนะก็คือการ reset ไกทำช่วยให้ไม่ให้ไกมันสปริงไกมันล้าไวนะครับเราใช้วิธีการดึงก็แค่นี้เองนิดเดียวนะครับเอามือนิ้วโป้งนะครับทำให้ดูใหม่ ถ้าใครยังไม่ถนัดมือเดียวนะ ให้เอามืออีกข้างจับไว้ก่อนนะครับผมก็ให้จับสไลด์แบบนี้นะครับนิ้วโป้งจับแบบนี้เกี่ยวดึง นิดเดียวนะครับ มันก็หลุดแล้วนะ ถ้าใครถนัดแล้วก็จะ แล้วแต่ซ้ายขวาได้หมดนะครับ จับ ปุ๊บ อ่ะแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นสไลด์มือเดียว นะครับ อ่ะ นะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับผม <laughs> โอเคนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับ บี บีกันนะ การล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ทำให้ปืนเราเนี่ย ไม่พังไวนะครับผมการดูแลรักษาก็ทำให้ปืนเราอยู่อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับสุดท้ายแล้ว บี บีกันน่ะกล้าการันตีเลยว่ายังไงมันก็พังนะครับ คือยังไงก็พังแต่ว่าเราดูแลยังไงให้มันอยู่กับเราได้นานขึ้น พังช้าลงนะครับ แล้วก็เราจะได้ได้สนุกสนุกด้วยจะได้ไม่ต้องมาอารมณ์เสียว่าเล่นเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังอะไรเงี้ยครับเออนะการล้างทำความสะอาดการลงสารหล่อลื่นบ้างในบางครั้งก็ช่วยทำให้ปืนเราพังได้ช้าลงนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บีกันอย่างซาวแลนด์ bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ